สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Harvest Moon ภาค Original นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาไปค้นหาลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ ทั้ง สิบ และเครื่องมือทองทั้ง ห้า มารับชมกันเลยนะครับ ในการค้นหาลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ ลูกแรกนะครับ ให้เราทำการสุ่มขุดในฟาร์มของเรานะครับ เรามาขุดหากันเลยนะครับ ได้ไวได้ช้าก็อยู่ที่ดวงนะฮะ ขุดต่อไปจนกว่าจะเจอ ยังไม่เจออะไรเลย เจอแต่ความว่างเปล่า มันช่างอ้างว้างซะนี่กระไร อะไรครับเนี่ย อ้าวเจอแล้วนะฮะ ลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ เก็บมาเลย ตอนนี้ผมก็ได้ลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ ลูกแรกมาแล้วนะครับ ไปค้นหาลูกต่อไปกันเลยนะครับ ลูกที่สองนะครับ ก็เป็นการสุ่มขุดในฟาร์มเหมือนเดิม แต่ว่าต้องเป็นคนละวันกับลูกแรกนะครับ ก็ทำการสุ่มขุดต่อไป ขุดจนกว่าจะเจอเหมือนเดิมนะฮะ อยู่ใสออกมาสิ ไม่เจอเลย ไม่คิดจะออกมาให้เจอเหรอ อ้าวเจอแล้วนะฮะ บ่นปุ๊บเจอปั๊บเลย ลูกที่สองนะครับ เดี๋ยวไปหาลูกที่สามกันต่อเลยนะฮะ ในการหาลูกที่สามนะครับ เราจะต้องพกค้อนมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้นะครับค้อน เส้นทางระหว่างไปภูเขากับไปเมืองนะครับ ให้เรามาที่รูปปั้นไก่นะฮะ แล้วใช้ค้อนนะครับ ทุบรูปปั้นไปเลย ถ้าเราโชคดีนะครับ ก็จะได้เจอลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ ให้เราออกจากฉากนะครับ แล้วก็กลับมาพื้นที่นี้ใหม่ รูปปั้นไก่ก็จะกลับมาอีกครั้งนะฮะ เราก็ทำการทุบจนกว่าจะเจอนะครับ เอาละครับ ไปค้นหาลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ในการหาลูกที่สี่นะครับ ให้เรามาตกปลานะฮะ เมื่อเราตกได้ปลาแล้วนะครับ เราก็เก็บปลามา แต่อย่ากินนะครับ แล้วก็ให้มาที่บ่อน้ำนะครับ เราก็ทำการโยนปลาลงไปนะฮะ เราก็จะพบกับกับปะตัวหนึ่งนะฮะ ปรากฏตัวออกมา เขาก็บอกว่าเราเป็นคนดีนะครับ แล้วเขาก็จะมอบสิ่งตอบแทนให้กับเราก็คือลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ นะครับ แล้วเขาก็จากไป ลูกนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ เพียงแค่ตกปลาแล้วก็นำปลามาโยนลงในบ่อนะฮะ เอาละครับ ไปค้นหาลูกต่อไปกันเลย ในการค้นหาลูกที่ห้านะครับ ให้เรามาที่ภูเขานะฮะ แล้วก็อย่าลืมพกขวานมาด้วยนะครับ แล้วก็ทำการสับไปที่ตอไม้นะฮะ สับไปจนกว่าจะแตก ถ้าโชคดีก็ได้เจอนะครับ โชคร้ายก็อดนะฮะ แล้วก็ต้องสุ่มหาไปนะครับ สับไปจนกว่าจะเจอ เห็นไหมครับ ผมโชคดีผมก็ได้เจอลูก พาวเวอร์เบอร์รี่ แล้ว ถ้าไม่เจอเราก็ต้องสับตอไม้จนกว่าจะเจอนะครับ เอาละครับ ไปหาลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ในการค้นหาลูกที่หกนะครับ ทำได้เฉพาะฤดูใบไม้ร่วง ให้เรามาที่ร้านขายสัตว์นะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็ทำการขายไก่นะฮะ อ่า โอเค กลับไปที่ฟาร์มของเรานะครับ ขอเดินทางสักครู่หนึ่ง มุ่งหน้าสู่ฟาร์มนะครับ แล้วก็ให้เราไปหยิบไก่ตัวที่จะขายนะครับ หยิบมาเลย นำมาวางในจุดขายนะฮะ ถ้าเราโชคดีนะครับ จะมีพ่อค้าเร่ร่อนนะครับ เขาจะแวะมาที่ฟาร์มของเรา แล้วก็จะยื่นข้อเสนอให้กับเรานะครับ โดยการแลกเปลี่ยนไก่กับลูก power berry นะครับ ถ้าเราตอบ exchange ไปแล้วนะครับ ถ้าเราปฏิเสธเนี่ยเขาจะไม่มาอีกแล้วนะฮะ เขาก็จะนำไก่ไปนะครับ แล้วก็ทิ้งลูก power berry ไว้กับเรา ส่วนพ่อค้าที่เราไปดีลไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เขาก็จะแวะมาที่ฟาร์มของเราด้วย แล้วก็บอกว่าไหนบอกว่ามีไก่มาขายไง ถ้าไม่มีอะไรมาขายแล้วฉันกลับดีกว่า บ๊ายบายครับ ขออภัยด้วย เราก็รับลูก power berry มาเลยนะครับ โอเคครับ ไปรับลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ในการค้นหาลูกที่เจ็ดนะครับ เราจะต้องรอเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับ เกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงวันที่สิบสองนะครับ เราจะต้องเตรียมวัตถุดิบมาหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำนะครับจะมีสองอย่าง อย่างแรกนะครับจะเป็นผลสีทองนะครับที่ปรากฏขึ้นบนยอดเขานะฮะ จะปรากฏบนยอดเขาตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบสองนะครับ อย่างที่สองก็คือปลานะครับ ให้เราตกปลาแล้วก็นำปลาไปร่วมงานนะฮะ โอเคครับ ไปร่วมงานเทศกาลกันดีกว่า นำผลสีทองมาแล้วครับ รอสักครู่นะ โอเคฮะ เคี่ยวเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เอาไปรับประทานได้ ออกมาเป็นลูก power berry นะครับ ในการค้นหาลูกนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่รอวันเทศกาลแล้วก็มาร่วมงาน เราไปกันต่อเลยนะฮะ ในการค้นหาลูกที่แปดนะครับ เราจะต้องมาร่วมงานเทศกาลไข่นะครับ จัดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงวันที่ยี่สิบนะฮะ ถ้าเราคุยกับเทศมนตรีไปนะฮะ เพื่อเริ่มงาน ตอบ yes ไปเลยนะครับ ให้เราไปค้นหาลูกสีส้มนะครับ อันนี้ไม่เจอนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีเวนต์เกมเล็กๆนะครับ ไม่เจออีกแล้ว อย่าขวางสิน้องสาว ขวางทำแมวอะไรครับ เจอแล้วนะครับ ลูกสีส้ม แล้วก็นำมาให้เทศมนตรีดูนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งคะแนนไปหาลูกต่อไปนะครับ สีต่อไปโอเค สีม่วงใช่ไหม เป็นม่วงอ่อนอะไรเงี้ย อ้าว เจอแล้วนะฮะ นำมาส่งแล้วครับ รับไปเลยอีกหนึ่งคะแนน สีต่อไป สีอะไรวะ สีฟ้าใช่ไหม อยู่ใสสีฟ้า นี่ไม่ใช่นะฮะ อันนี้หรือเปล่า เอาไม่มีว่ะ อันนี้แน่เลย เอาสีเขียวเฉย อยู่ไหน อันนี้อะเป่ากระโดดข้ามไปเลย เจอแล้วนะครับ รีบนำไปส่งดีกว่า อันนี้แหละฮะ ส่งเลย บิงโก สีเขียว เอ้ย เมื่อกี้สีเขียวผมค้นหาจากตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด นั่นไง ใช่จริงด้วย แหม แค่นี้ก็จะลืมซะละ ส่งแล้วครับ ได้หนึ่งคะแนนนะครับ สีต่อไปสีชมพู ชมพูที่เราเจอตรงนี้แน่นอน จำได้ เอาสีชมพูไปส่งกันเลยนะครับ เกมจบแล้ว ถึงเวลาประกาศผู้ชนะ สำหรับงานเทศกาลไข่ มิสเตอร์เนโร ขอแสดงความยินดีด้วย เราจะมอบสิ่งของตอบแทนให้ที่บ้าน เห็นไหมครับว่าลูก power berry ก็จะถูกส่งมาอยู่ที่บ้านแล้วนะฮะ หลังจากจบเทศกาลนะครับ เราก็จะเข้านอนเลยทันที เมื่อตื่นเช้ามานะครับ ก็อย่าลืมมาหยิบลูก power berry นะครับ เอาละครับ ไปต่อที่ลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ในการค้นหาลูกที่เก้านะครับ เราจะต้องเข้าร่วมเทศกาลดอกไม้นะฮะ จัดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ด้านบนของผมนะครับ ก็จะมีพ่อค้าอยู่คนหนึ่งนะครับ ให้เราไปคุยกับเขาเลย เขาก็มีเมล็ดอย่างหนึ่งมาขายให้กับเรานะครับ ก็คือเมล็ดแห่งฤดูหนาวนะฮะ ในราคา สองพัน จี ก็ทำการซื้อเลยนะครับ สินค้าก็จะถูกส่งไปที่ห้องเก็บของของเรานะครับ แล้วก็นำไปใช้บนภูเขานะครับ ในฤดูหนาว เดี๋ยวเราวาร์ปไปฤดูหนาวเลย ให้เราขึ้นมาที่ภูเขานะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ยอดเขานะฮะ ตรงไปเลยนะครับ มันจะมีแท่นปลูกอยู่ นี่นะครับ ไอเทมใช้สำหรับในการปลูก เราก็โปรยไปเลย ดอกไม้ก็จะเติบโตอย่างทันทีนะฮะ แล้วก็จะมีนางฟ้าคนหนึ่งนะครับ ปรากฏกายขึ้นมา เธอก็จะขอบคุณเรานะครับ ที่มาปลูกดอกไม้ให้ดอกไม้ดอกนี้บานขึ้นมานะฮะ แล้วก็มอบรางวัลให้กับเราก็คือลูก power berry นั่นเองนะครับ ดอกไม้นี้ก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับ ให้เราเก็บลูก power berry เลยนะครับ เอาละครับ ไปหาลูกต่อไปกันเลยนะฮะ ในการค้นหาลูกสุดท้ายนะครับ ให้เราไปที่ภูเขานะฮะ ให้เราไปที่บ่อน้ำเทพธิดานะครับ ปกติแล้วนะครับ มันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่นะครับ ขวางเส้นทางนี้อยู่ เราจะไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะ แต่เมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ก้อนหินมันก็จะแตกไปนะฮะ เราก็จะสามารถเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เราสับตอไม้ตอนนี้นะครับ ก็จะมีรูนะฮะ เราก็ลงไปเลย แล้วก็เก็บลูก power berry ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ครบทั้งหมดสิบลูกแล้วนะฮะ เมื่อเราเก็บครบแล้วนะครับ ก็จะมีดอกไม้เติบโตที่ฟาร์มของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนะฮะ เมื่อเราเก็บลูก power berry ได้นะครับ ดอกไม้ก็จะบานหนึ่งดอกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มีครบทั้งหมดสิบดอกแล้วนะครับ ในการค้นหาลูกเบอร์รี่ทั้งสิบลูกก็จบลงไปแล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปหาเครื่องมือทองกันต่อเลยนะฮะ ไอเทมทองชิ้นแรกนะครับ จะถูกขายในร้านขายเครื่องมือนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ ของฤดูร้อน ถ้าเรามาซื้อได้เลยนะครับ ชิ้นนี้ก็คือสปริงเกอร์นะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน จี นะฮะ ซื้อเลย เดี๋ยวเราไปใช้ที่ฟาร์มกันดูนะครับ ไอเทมที่เราซื้อมานะครับ ก็จะถูกส่งไปที่คลังเครื่องมือนะฮะ เดี๋ยวเรามาใช้กันเลยดีกว่า หมุนไปเลยนะครับ เป็นการลดได้แบบ สามคูณสาม ช่องนะฮะ เราสามารถใช้ได้ไม่มีวันหมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเติมน้ำนะฮะ นี่ถือว่าเป็นไอเทม rare เลยนะฮะ ถ้าเราไม่มีไอเทมชิ้นนี้นะครับ ในการปลูกพืชปลูกผักเนี่ยจะลำบากมาก เพราะว่าการใช้บัวรดน้ำเนี่ยจะรดได้ทีละต้นนะฮะ โอเคครับ ไปรับชิ้นต่อไปกันเลย ในการรับเคียวทองนะครับ จะเกิดขึ้นในปีแรกของเกม ในช่วงฤดูร้อน หรือฤดูใบไม้ร่วง จะมีช่างไม้คนหนึ่งนะครับแวะมาที่ฟาร์มของเรา แล้วก็บอกให้เราสำรวจที่ฟาร์มของเรานะฮะ ตอนนี้ผมก็เจอกับโพรงไม้ที่มันแตกหักนะครับ ให้เราเข้าไปข้างในเลย เมื่อลงมานะครับ เราก็จะเจอกับภูตสองตนนะฮะ ให้คุยกับภูตด้านบนนะครับ เขาก็จะถามเราว่าเคียวที่ใช้เป็นอย่างไรบ้าง ให้เราตอบ very good ไปนะครับ เขาก็จะดีใจนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนทำเคียวอันนั้นเอง และเขาก็จะเปิดเส้นทางให้กับเรานะครับ กินอาหารกลางวันสักแป๊บหนึ่ง จากนั้นนะครับให้เราไปนอนก่อนนะฮะ ถ้าเรามาที่โรงเครื่องมือนะครับ เราก็จะได้เคียวทองมาแล้วนะฮะ เอาละครับ เรามาใช้เคียวทองกันเลยนะฮะ ฟันที่ตาเหลือกเลย เป็นการเปิดพื้นที่ทั้งหมด สามคูณสาม ช่องนะครับ อันนี้ก็ได้โชว์ให้ดูแล้วนะฮะ โอเคครับ ไปรับไอเทมทองชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ไอเทมที่จะรับกันต่อนะครับ ก็คือจอบทอง ในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ จะมีวันหนึ่งเนี่ย จะมีภูตตนหนึ่งนะครับ เดินมาล้มหน้าบ้าน ให้เราไปคุยกับเขานะครับ เขาก็บอกว่าเขาหิวนะครับ หาอะไรมาให้กินหน่อย ให้เรามุ่งหน้าไปที่ภูเขานะครับ ขึ้นไปเลย ไปทางด้านขวานะฮะ ให้เราไปหยิบเห็ดนะครับ อย่าหยิบผิดนะครับ เห็ดด้านขวาเป็นเห็ดพิษนะครับ แล้วก็อย่ากินนะครับ แล้วก็แบกกลับมา นำไปส่งให้เขานะฮะ อ่ะพูดน้อยกินซะ เมื่อกินเสร็จก็จะโตทันทีนะฮะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินอะไรมาสามวันแล้วนะครับ แล้วก็จะให้สิ่งตอบแทนกับเรานะครับ ในวันพรุ่งนี้ ให้เราเข้านอนนะครับ แล้วก็ไปดูที่โรงเครื่องมือนะฮะ อ่าโอเคครับ มานอนกันก่อน นอนเลย ง่วงแล้ว เห็นไหมครับว่าผมก็ได้จอบทองมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบใช้กันดีกว่า เดี๋ยวไปดูพื้นที่ว่างๆก่อนนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ใช้แล้วนะครับ เฉาะเข้าไป โอ้โห กี่ช่องเนี่ย หกช่องนะครับ ฟันยาวไปเลยนะ เอาละครับ เราไปรับไอเทมทองกันต่อเลยนะฮะ เช้าวันหนึ่งในฤดูหนาวนะครับ จะมีช่างไม้คนหนึ่งนะครับ แวะมาที่ฟาร์มของเรานะฮะ แล้วเขาก็จะขอยืมค้อนนะครับ ถ้าเราตอบโอเคไปเลย เขาก็จะเดินไปหยิบค้อนนะครับ แล้วก็มาขอบคุณเรานะครับ แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะเอามาคืนให้เรานะฮะ จากนั้นเขาก็เดินจากไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราวาร์ปไปวันพรุ่งนี้กันเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ผมก็ได้ค้อนทองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบใช้กันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฟาร์มครับ เรามาใช้ค้อนทองกันเลยมา ทุบไปเลย ทีเดียวแตกนะฮะ แรงมาก เอาละครับ เราไปรับไอเทมทองชิ้นต่อไปกันเลยนะฮะ ไอเทมทองชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็คือขวานทอง เดี๋ยวผมขอนอนก่อนนะฮะ เราจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รับทานอาหารเช้าเสร็จก็ออกจากบ้านได้เลยนะฮะ จะมีช่างไม้คนหนึ่งนะครับ มาที่บ้านของเรา เขาก็จะมาแจ้งข่าวนะครับว่าเมื่อคืนนี้เกิดแผ่นดินไหวนะฮะ ให้เราไปที่ภูเขา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะฮะ ในจุดนี้นะครับ จะมีก้อนหินขวางทางอยู่นะครับ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวแล้วก้อนหินก็จะแตกสลายไปอย่างที่เห็นนะฮะ และถ้าเรามาที่บ่อน้ำเทพธิดานะครับ และถ้าเราใช้ขวานครับสับลงไป เทพธิดาก็จะปรากฏตัวขึ้นมานะฮะ เธอก็จะมีคำถามอยู่หนึ่งข้อนะครับ จะถามเราว่าขวานทองอันนี้ใช่อันที่เจ้าทำตกไว้หรือไม่ ถ้าเราตอบไม่นะครับ เจ้ามีความซื่อสัตย์มาก ข้าจะมอบขวานนี้ให้กับเจ้า ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอกนะ ข้าแค่รู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นใครสักคนหนึ่งมีความซื่อสัตย์ รับขวานนี้ไปแล้วก็ลาก่อน เทพธิดาก็จากไปนะฮะ เรามาลองใช้ขวานกันดูนะครับ สับทีตาเหลือกเลยนะฮะ เรามาสับตอไม้ใหญ่กันนะครับ สับทีเดียวแตกเลยนะครับ ในการรับเครื่องมือทองทั้งห้าก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ